กาศเลย
ครับ
ประกาศเลยนี่เป็นเรื่องที่มีจะบอกว่าเพิ่งออกไปออกรายการหนึ่งปกติผมก็จะไม่พูดเรื่องแบบว่าเฮ้ยอนาคตจะเป็นข้างหน้าเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะอ่านี่บอกเลยว่าครึ่งปีหลังเนี่ยนะ
อืม
อันนี้ไม่ได้ทำนายนะ
ครับผม
แต่บอกไว้เลยว่าครึ่งปีหลังเนี่ยหนักแน่หนักเรื่องอะไรเรื่องขาดแคลนอาหาร ในโลกใบนี้
อืม
และอย่าคิดนะบอกว่าเราเป็นคนไทยแล้วโอ้ยเราอยู่ในประเทศที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์เนี่ย โดนแน่นอน บอกเลย
เออ นะ
ฟันธงเราจะเรา อันนี้บอกเลยนะว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเกษตรกรรมมานานหลายสิบปีแล้ว
ครับ
เราเป็นประเทศอุตสาหกรรม จากอะไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเดี๋ยวมันยิ่งใหญ่ยาวนานแต่จะบอกว่าเราไม่ใช่ประเทศเกษตรกรรมมาตั้งนานแล้วเพราะเกิดการเปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรก็ว่านไปอย่างเงี้ยแล้วคนที่ทำนาทำไร่ทำมาหากินเนี่ยก็ว่านไปและเดี๋ยวเราจะรู้ว่าวิกฤตมันมีจริง
อืม
มันมีช่วงหนึ่งใช่ไหมพี่อ๊อฟเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยที่ข้าวอ่ะเริ่มขาดตลาด
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่มีช่วงหนึ่งแบบ
เออ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในในประวัติศาสตร์ชาติไทยแต่ว่าเราเป็นประเทศที่ปลูกข้าวอ่ะ
ใช่
แต่เราขาดข้าวนะ
เออ
เนี่ยมันมาเรื่อยๆนี่ยังไม่รู้ตัวนี่นี่เรื่องใหญ่นะ
ครับ
รู้ตัวได้แล้วนะว่าเรื่องวิกฤตเรื่องอาหารเนี่ยมันมาละ
ครับ
แน่นอนเราจะได้ซื้อของบางอย่างที่มันแพงผิดปกติ
อือฮึ
แพงบ้าบอคอแตก
ครับ
ที่มันไม่เคยแพงมาก่อนซึ่งมันก็เราก็รู้สึกว่ามันก็หาได้ทั่วไปนี่หว่ามันก็จะเริ่มแพงบางอย่างนี่ก็จะเริ่มขาดตลาดหาไม่ได้
เออ ครับ
กระเทียมไทยเริ่มจะไม่มีนะครับรู้ตัวไหมเนี่ยกระเทียมกลีบใหญ่ๆที่เราใช้กระเทียมจีนเนอะ
ใช่ครับคือคนจะเวลาทำอาหารคือแม่ผมเราชอบเล็กๆเพราะมันกลิ่นมันแบบกลิ่นมันเข้มข้นแบบอืม
ใช่ไอกระเทียมไทยมันหอมใช่ไหมเราก็จะสามารถตำแล้วทำได้ทั้งทั้งเปลือกมันเลย
น้ำพริก ใช่ใช่ใช่
พริกเนี่ยจะเริ่มไม่มีละ
อ่า
มันเริ่มไปหมดแล้วนะรู้รู้ไว้ซะนะว่ามันจะเริ่มหายไปแล้วนะถ้ายังไม่รู้ตัวก็แล้วแต่ เนาะก็ไอ้ใครที่รวยก็ปล่อยเขารวยไปครับให้เขารวยซะให้เข็ดถ้าไม่เข็ดก็ให้มันรวยให้เต็มที่ไป